อาจารย์มาเล่าความฝันนะครับขึ้นฝันแล้วแต่ว่าฝันนี้ถ้าผมเล่าไปทุกคนจะอ๋อทุกคนจะจำได้กันทั้งประเทศอาจารย์น็อตตี้สวัสดี
สวัสดี FC
FC ทางช่อง YouTube อาจารย์น็อตตี้พารวยทุกคนสวัสดี FC ทางเพจตำหนักปู่ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวกันครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันครับวันนี้อาจารย์มาเล่าความฝันนะครับเมื่อคืนฝันแล้วแต่ว่าฝันนี้ถ้าผมเล่าไปทุกคนจะอ๋อทุกคนจะจำได้กันทั้งประเทศแน่นอนนะครับวันนี้ก็เข้ามาที่ ตำหนักนะครับเพราะว่าเมื่อวานนะครับเดี๋ยวลงคลิปถวายผลไม้ให้ดูนะครับนี่ถวายผลไม้ปู่4ชุดดอกกุหลาบ99ดอก4ชุดแล้วก็ แก้บนนะครับเดี๋ยวเต้นเพลงเมืองน้นให้ปูนะครับวันนี้ไม่กลัวครับมากับใครรู้ไหมทีมงานเดิมครับนี่ หมักหลามมาแล้วจ้าเนี่ยครับมานอนเป็นเพื่อนแล้วก็นู่นครับคุณนายหลง คุณนายหลงก็มานอนเป็นเพื่อนนะนู่นเห็นไหม คุณนายหลงคุณนายหลงนู่นนะครับนอนอยู่ใต้ศาลปู่ใหญ่ปู่น้อยครับคุณนายหลงนะครับคุณนายหลงมาแล้วคุณนายหลงจะเดินแล้วคุณนายหลงเปลี่ยนที่นอนครับ นี่นะครับเนาะขอบคุณอาหารหมาที่ส่งมาให้น้องด้วยนะครับขึ้นรูปให้เดี๋ยวขึ้นรูปให้นะครับเนี่ยไอ้หลามก็มานอนเนี่ย <laughs> แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะครับ นู่นฝั่งนู่นนะครับดู นี่ต้องมองซูมไปตรงนี้ เนี่ย เห็นไหมไม่เห็นนะในกล้อง ไม่เห็นนีโม่เลยเห็นไหมเห็นนีโม่ไหมครับเนี่ย เห็นไหมเห็นนีโม่ไหมนีโม่ในป่าก็มีครับดูในป่า ในป่าเห็นไหมขาวๆอะครับ เห็นไหมนะ ขาวๆนะเห็นไหมนอน ปรากฏว่าพากันมานอนแบบล้อมหน้า <laughs> ล้อมหลังอาจารย์เลย คือนี่แหละ บริการของอาจารย์คือนอนเป็นจุดหลงนอนตรงนี้ไอ้หลามนี่ มือขวานะครับมือขวาก็เลยต้องแบบตัวใหญ่กว่าเพื่อนก็อยู่ใกล้ที่สุดส่วนนีโม่ก็ไปประจำตรงปู่เวทแล้วก็ น้องขาวน้อง1 2 3เนี่ยไปประจำในป่าเฮ้ยในป่ามี2ตัวทุกคนไม่ใช่ตัวเดียว ทุกคนมองไปนะมันจะมีไอ้ขาวๆแล้วเห็นข้างๆกันไหมเนี่ยมีไอ้ดำด้วย <laughs> ไปประจำนะครับแล้วก็อีกแก๊งหนึ่งแก๊งปลาทูจะอยู่ตรงนู้นนะครับก็เหมือนบริการนะครับมันนอนล้อมผมเลยผมก็มานั่งอยู่นี่5 ทุ่มคนเดียวนะครับหลายคนก็เป็นห่วงอาจารย์ไม่ต้องห่วงนะครับอาจารย์มาอย่างเงี้ยนะครับอาจารย์ติดตัวมาอยู่แล้วนะครับ เพราะอยู่ในบ้านอาจารย์นะครับเนาะติดตัวพร้อมเสมอนะครับแล้วก็ระวังตัวแล้วก็เราเป็นคนดีนะครับก็ระวังตัวอยู่นะครับ นั่งอยู่นี่กล้องวงจรก็ล้อมรอบอาจารย์นะครับเนาะ แล้วก็ลูกน้องอาจารย์ก็อยู่ข้างนอกนะครับอาจารย์ไม่ให้เข้ามาด้วยเพราะว่าผมต้องการความสงบแล้วก็วันนี้จะมาเล่านะครับฝันเนี้ยนะครับเนาะใครอยากฟังฝันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันฝันเนี่ยฝันช่วงเช้าเลยบอกไปเลยว่าฝันเนี้ย แล้วมันบังเอิญตรงกับเลขผมด้วย มันน่าจะเป็นตัวหนึ่งที่น่ากลัวนี่ยังไม่จุดธูปปู่นะถ้าจุดธูปปู่เมื่อไหร่แล้วมีนะ มันจะเป็นพลิกคดีเลยคดีพลิกเลยนะครับ คดีพลิกเลยอ่ะก่อนอื่นขอพรปู่ก่อนแล้วกันใครเข้ามาแล้วก็ขอพรปู่หน่อยแล้วกัน นะครับ สไตล์การแต่งตัวก็จะชอบใส่ JJ นะครับลูกศิษย์ส่ง JJ มาให้ไซส์ XL 2XL นะครับขอบคุณมากนะครับก็ใส่ครับชอบใส่ ถ้าแบบไม่อยากแต่งหล่อก็ใส่แบบนี้แหละนะครับเนาะมันสบายดี นะครับก็นะ ก็เอา iPad มาคำนวณเหมือนวันนั้นเลยนะครับเนาะอ่ะเราไปย้ำใบแดงกันอีกครั้งก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์ นะครับเนาะส่วนวันที่3มกราอย่าลืมนะครับงานไหว้ครูนะครับเวลา 10 โมงเช้าอยากให้มากันเยอะๆนะครับมาร่วมงานกันในงานก็จะมีเหรียญแจกนะครับพร้อมกับเปิดจองเหรียญด้วยนะครับรุ่นรวยไม่เลิกนะครับทั้งแบบแจกและแบบจองหลายคนถามมาว่าอาจารย์แบบจองเนี่ยเป็นแบบไหนแบบจองจะเป็นรูปเหรียญไข่เดี๋ยวขึ้นตัวอย่างให้นะครับแล้วก็ ราคาจองนะฮะและเนื้อ ลุงคะสีนี่เริ่มต้นที่399ครับสร้างเพียง 2,999 องค์ถ้าเนื้อเงินแท้นี่ 2,499 สร้างเพียง99 องค์นะครับประมาณนั้นเนื้อ3กษัตริย์ก็ เดี๋ยวขึ้นละแต่ละเนื้อราคาจะต่างกันครับเนื้อ3กษัตริย์ก็ประมาณ999อะไรประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวอาจารย์ขอวิเคราะห์อีกครั้งก่อนนะครับเนาะเอาขั้นพี่น้องตัวเลขที่แบบวิเคราะห์มานะครับเหมือนวันนั้นที่ผมมาสื่อจิต แต่วันเมื่อวานที่ผมมาแก้บนเดี๋ยวผมลงคลิปให้ทุกคนก็จะเห็นผมก็ได้ทำการสื่อจิตไปเรียบร้อยแล้วรอบนี้ก็มาสื่ออีกรอบแล้วก็ก่อนวันหวยออกก่อนวันหวยออกหนึ่งวันผมก็จะเข้ามาสื่อจิตแล้วขั้นครับพี่น้องโอ้ น้ำกอาบแล้วนะครับ อย่างที่บอกว่างวดนี้มันเด่นตัวไหน มันเด่น2เลยพี่น้อง2กับ1แล้วก็9 219ที่มันเด่น ทีเนี้ย219เนี่ยถ้าตัดเล่นมันก็จะเป็น21 29 19ถูกต้องไหม21 29 19ถูกต้องไหมถ้าตัดเล่น ทีเนี้ยมาบวกกับฝันนะครับเมื่อคืนน่ะอาจารย์ฝันว่าใบแดงของเราจะมีอยู่4คู่16ธันวานะครับเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นไม่รู้ว่าออกอะไรนะครับในการลอตเตอรี่16ธันวา2567ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี2 29 21 19แล้วก็25 29 21 19แล้วก็25 3ตัวมี291กับ295เม็ดเดียวคือ2992นี่คือใบแดงนะครับเนาะส่วนฝันเมื่อคืนนี่ตอนรุ่งสางเลยก็คือฝันว่า เห็นบักกุ้งอีกแล้วพี่น้อง ฝันเห็นบักกุ้ง ผมฝันเห็นไอ้กุ้งอีกแล้วจำได้ไหมว่า วันที่1ธันวาปี66ผมก็ฝันเห็นไอ้กุ้งแล้วผมเคยบอกว่าผมเรียกมันกุ้งเน่า91ภาษาอีสานก็แปลว่า91นั่นเองกุ้งเน่า91มันก็ออก91เนาะปีก่อนเราก็ได้กระโดดกันปีนี้เราได้43เราก็ประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแล้ววันนี้ผมฝันเห็นบักกุ้งอีกแล้วฝันเห็นไอ้กุ้งอีกแล้วครับ ฝันเห็นบักกุ้งอีกแล้วพี่น้อง ฝันเห็นบักกุ้งเลยกับบักหนุ่ยน้องมันพร้อมฝันเห็นทั้งอ้ายทั้งน้องเลยบัดที่นี่ จะว่าจำบ่ได้ว่าฝันนี่ยังนี่ล่ะ บ่ฮู้ว่าฝันไว้ยังก็เลยเลขมันก็เลย บักกุ้งเน่า91นี่แหละพี่น้องมันก็เลยมีอยู่ในชุดเราเห็นไหม29 21 19แล้วก็25ใช่ไหมเลขเราเดี๋ยวผม นี่มันก็จะมีอยู่ในชุด29 21 19แล้วก็25เห็นไหม ทีนี้ฝันเห็นบักกุ้งเลขมันง่ายเลยเคยเอิญมันบักกุ้งแล้วก็9119นี่ครับ ชนเลยแปลว่าตัวนี้เป็นม้ามืดที่จะมา เป็นม้ามืดก็คือ91กุ้งเน่านะผมฝันแม่นนะทุกคนก็รู้ฉะนั้นผมว่า แต่ก่อนผมชอบสุดก็คือ2 21กับ29ใช่ไหม แต่ทีนี้พอฝันเห็นไอ้กุ้งมาผมว่า บัก9119ก็น่าลุ้นครับทีนี้ บัก9119ก็น่าลุ้นครับพี่น้อง เอา พี่น้องว่าคือผมบ่ ฝันเห็นบักกุ้งเลขเรามันก็คือ9119มันชนกับ มันจะมี29 21 19แล้วก็25ใช่ไหมมันซึ่งมันมี19อยู่ตรงนี้พอดี1991นี่อยู่ตรงนี้พอดี ผมเลยมองว่าตัวนี้จะเป็นเลขฝัน เป็นม้ามืดเลย ซึ่งมันก็ดีอย่างหนึ่งเพราะว่าอะไรเห็นไหมปู่ เพราะว่า เลขมันก็อยู่ในชุดนี้ แต่อย่างที่บอกครับ4คู่อย่าเพิ่งตัดออกทีนี้ขาดอีกอย่างหนึ่ง ถ้าผมจุดธูป แล้ว มีเลขชนในชุดสีใบแดงสีคู่นี้ตัวไหนตัวหนึ่ง ผมบอกเลยว่านั่นจะยืนยันได้ชัดเจนที่สุดครับ เนาะ ก็เป็นว่าผมมี29 21 19แล้วก็91ก็ได้เด้อพี่น้องเสียซื้อ19หรือ91ก็ได้ กุ้งเน่า91ดีกว่าเอา91เขาเน้น91งวดนั้นมันก็ออก91เหมือนกันเอา91เนาะแล้วก็25ผมว่า4คู่นี้25นี่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะครับแต่ก็เป็นตัวสุดท้ายที่มันชอบออก แต่ว่าที่เด่นๆเลยก็จะมี29 21 91เอา91เพราะว่าอย่างหรือว่า เพราะว่ากุ้งเน่า91นะกุ้งเน่า91ครับ นะครับ ฉะนั้นเลขก็ ถ้าจะซื้อ3ตัวก็เป็น291นั่นแหละ เพราะว่าเลขวิ่งเรา2กับ1นี่เด่นที่สุดเราขาดอีกแค่ตัวหนึ่งผมว่างวดนี้มีลุ้น3ตัว เพราะว่าเลขวิ่งเราเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าผมเก่งวิ่งอยู่แล้ว2นี่เด่นใช่ไหม1นี่ สูตรงวดก่อนก็เข้าผมขาดอีกตัวเดียวที่ผมหาไม่ได้ฉะนั้น ผมไปได้9มานั่นแหละยิ่งมาย้ำ9กับ1ผมได้มาทั้ง2ตัวเลยก็คือกุ้งเน่า91ผมได้9กับ1มาแล้วเอาเลขวิ่ง2ผมไปใส่ก็เป็น291ครับวันนี้ดึกแล้วมาวิเคราะห์แบบนี้ให้ทุกคนดูเผื่อทุกคนจะได้แบบ ย้ำอีกครั้งเผื่อชอบนะครับจะได้มีเงินกลับบ้านปีใหม่จะได้แบบเอาเงินไปฝากพ่อฝากแม่ฝากปู่ฝากย่าฝากตาฝากยายฝากคนที่รักอยู่ที่บ้านนะครับอาจารย์ก็ตั้งใจทำเต็มที่วันนี้ผิดถูกอาจารย์ไม่รู้นะผมพูดตรงๆนะขนาดผมเป็นคนให้หวยจนดังนี่ใบ้แนวทางจนดังนี่ผมยังไม่รู้เลยว่ามันออกอะไรฉะนั้นโปรดใช้สติวิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยทุกอย่างเป็นเพียงแนวทางนะครับผมก็ไม่ได้บอกว่ามันจะออกเลยนะครับชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเงินอยู่ในกระเป๋าของท่านนะครับเนาะไม่มีใครไปบังคับเนาะแล้วแต่ดวงบุญเดี๋ยวนี้แล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละคนครับคนจะถูกซื้อตัวไหนมันก็ถูกหมดแหละคนไม่ถูกขนาดให้ถูกมันก็ซื้อไม่ถูกก็มีนะครับหลายคนก็จะบอกว่าไอ้น็อตมึงเลิกหลอกลวงคนอย่างผมพี่ผมต้องตอบอีกครั้งหนึ่ง นะครับพี่ชอบพี่ก็ดูพี่ไม่ชอบพี่ก็ผ่านผมไม่เคยหลอกลวงใครครับเพราะผมไม่ได้บอกว่ามันจะออก นะครับเลิกได้ก็เลิกเบาได้ก็เบาเบาไม่ได้เลิกไม่ได้ก็ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งฉะนั้นใครเม้นไม่ดีนะครับผมไม่ตอบนะครับผมปงได้แล้วผมบล็อกอย่างเดียวเลยครับโอเคเนาะตามนี้นะครับเนาะ ขอบคุณทุกคนแล้วก็ระวังมิจฉาชีพครับเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักเว็บพนันไม่ทักไปหาพี่ถ้าทักไปคือปลอม ID Line ของผมก็เป็น ID Line นี้นะครับเนาะ นี่ @536ggkxt ครับใส่เข้าไปที่ไลน์ตัวเองแล้วกดเพิ่มเพื่อนเพิ่มด้วย ID ก็ใส่แอดนะตัว A มีหัวนะ @536ggkxt @536ggkxt นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับเนาะขอให้มีความสุขโชคดีเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตรับเมื่อกี้ก็มือถือเข้านะครับเนาะก็ ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กันด้วยขอให้ลูกศิษย์ทุกคนโชคดีร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีโชคมีลาภกันทุกคนนะครับเนาะอาจารย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์เป็นแนวทางเป็นสิ่งเตือนสติทุกคนอีกครั้งหนึ่งหลายคนอาจจะ เป็น อาจจะไม่เคยได้สัมผัสออนอตก็จะหาว่าผมเนี่ย ไอ้บ้าพาคนงมงายอะไรเงี้ยพาคนซื้อหวยมึงรู้มึงไม่ซื้อเองนะครับถ้าทุกคนเคยฟังคลิปเต็มผมจะรู้เลยว่าผมเป็นคนหนึ่งที่บอกตลอดนะผมไม่รู้ว่ามันออกอะไรแล้วผมขอพูดเลยในโลกนี้ไม่มีใครรู้ที่ทุกคนไปเห็นคนนั้นว่าแม่นอะไรทุกคนอย่าไปเชื่อครับโปรดใช้สติแม้กระทั่งตัวผมเองผมเป็นอาจารย์ใบ้มาจนดังเนี่ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่ามันจะออกอะไรถ้าผมรู้ป่านนี้นะ ผมซื้อเอง เอาเงินมาแจกแล้วครับผมก็ไม่รู้ฉะนั้นมีสตินะครับเราต้องเป็นคนตื่นหวยคนตื่นทำ เขาก็มีทีนี้เราต้องตื่นหวยนะครับซื้อได้แต่อย่าให้ตัวเองเดือดร้อนการชอบไม่ชอบก็อยู่ที่เราเองอยู่ที่ดวงครับเหมือนเมื่อก่อนผมให้43บางคนก็ยังซื้อไม่ถูกพี่คิดดูทั้งที่ผมให้ตรงไม่ต้องกลับขนาดนั้น เห็นไหม ทุกอย่างมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันอยู่ที่ดวงของเราฉะนั้น ก็ใช้สติวิจารณญาณแต่ว่าสิ่งหนึ่งเลยที่ผมเคยบอกนะสิ่งหนึ่งที่ผมบอกอยู่ตลอดนะครับว่าการที่จะถูกหวยกับเรากับปู่เนี่ย เหมือนคำที่บอกว่าปู่คัดคนคัดคนเนี่ยอย่างเงี้ยก็คืออย่างเงี้ย มันต้องเริ่มจากศรัทธาก่อนเหมือนงวดก่อนผม มาบอกทุกคนว่าผมปู่ไปบอกผมว่าน็อต ต้องเรียกศรัทธาตัวเองนะ ผมก็เลยไม่เข้าใจก็เลยถามปู่ว่าคืออะไรก็คือปู่หมายถึงว่าผมเนี่ยขาดศรัทธาที่เชื่อมั่น ผมเชื่อผม ไม่มีความเชื่อมั่นในศรัทธาตัวเองเพราะว่าเลขมันหลุดไปแล้วผมก็มีเรื่องใช่ไหมผมก็เลขไม่ค่อยเข้าใช่ไหมหลังๆผมขาดความเชื่อมั่นวันนั้นผมจึงเข้ามาหาปู่แล้วก็อัดคลิปแล้วก็บอกว่าผมมาสื่อจิตถึงปู่นะ ตกใจหมด โอ้โหลูกน้องมาจัดครับทุกคนโอ้ยเกือบแล้ว อย่านะขึ้นลำอยู่นะ ไอ้คนไม่กลัวนะครับกลัวผี เฮ้ยหลามไอ้หลามจำไม่ได้เลยไอ้หลามโหดไหมครับบริการผมเป็นไงบริการผม ถ้าโจรมาก็ไปเลียโจรครับไอ้หลาม ผมก็เข้ามาแล้วก็มาบอกว่าเรียกศรัทธา มาบอกว่าถ้าจิตถึงเดี๋ยว เรามาลองดูว่าถ้าจิตถึงจะเป็นยังไงทุกคนจำคลิปนั้นได้ไหม นั่นแหละครับจิตถึงตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าจะเลขจะออกอะไรแล้วก็ผมมาลุ้นหวยใช่ไหมผมก็เข้ามากอดปู่เห็นไหมในคลิปเต็มมากอดปู่มากระซิบบอกท่าน แปลว่าจิตถึงเลขออก43ท่านรับรู้นั่นแหละคือศรัทธาวันนี้เหมือนกันเด้อปู่เด้อ เนี่ยมานั่งอยู่นี่เด้อกะ มามือนี่กะจิตถึงคือเก่าถึงตั้งแต่มือนั้นแล้วตอนเนี้ยจิตมันถึงง่ายเพราะว่าอะไรเพราะเลขมันเข้าแล้วผมเรียกศรัทธาไม่ใช่แค่ของผมของลูกศิษย์ FC ทุกคนหลายคนพลังมันส่งมาที่ตัวผมตอนนี้ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับไม่แนะนำ ให้หลงเชื่อนะให้ใช้สติเอาแล้วกันอันนี้ความเชื่อของผมเองตอนนี้พลังมันอยู่ที่ผมเหมือนอยู่ 90% นะอีกแค่ 10% ผมก็เลยทำง่ายก็เลยบอกปู่ว่า16 มกรานี่ มี2เด้อปู่เด้อ2 9 2 1 9 1 2 5 2 9 2 1 9 1แล้วก็2 5 3ตัวมี2 9 1 2 9 5มีเดียว2 9 9 2ให้คนซาหอดดาวคนซาหอดดาวการฮอนให้คนซาหอดดวงอาทิตย์ให้คนซาใส่ปีใหม่เด้อปู่เด้อให้เพิ่นมี ปัจจัยเด้อปู่เด้อมีโชคมีลาภคันสำเร็จลูกก็สิ ให้คนเอาแป้งเทใส่หัว3ป๋องใส่โบแดงไปเซเว่นพร้อม ไปเต้นเพลงมึงน้นให้หน้าเซเว่นเด้อปู่เด้อจัดมาให้นำเด้อปู่เวทเด้อเด้อยาเด้อซอยกันนะจิตถึงตอนนี้จิตถึงไงปู่ซื้อปุ๊บถึงเลย นะปู่เด้อก็เมตตาเด้อทุกคนก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะอาจารย์หลายคนก็มาเม้นว่าไอ้นี่บ้าหรือเปล่า ผมบอกเลยคนที่ว่าผมบ้านะ <laughs> พี่คิดไม่ผิดหรอกนะครับผมก็บ้าจริงๆนะครับเนาะ เมื่อคืนก็นอนหลับฝันดีฝันเห็นไอ้กุ้งนะครับเนื่องจากก็ทีมบอลผมก็ชนะ 4-0 ด้วยแหละผมก็เลยนอนฝันดีนะครับ ถ้าเสมอเนี่ยจะนอนไม่หลับนะครับแต่ว่าทีมผมชนะนะครับทุกคน ก็ฝันเห็นไอ้กุ้งอีกแล้วนะครับในเลขเรามี29 21พี่ฝันเห็นไอ้กุ้งอีกว่ะ
จัดไปเลย
91อ่ะมันมี29ใช่ไหม21 91แล้วก็25ฝันเห็นไอ้กุ้ง เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อลอตเตอรี่มีคนมาขายไหม วันนี้ใครมาขาย แต่เช่เหรอ กี่คน
คนเดียว
เดี๋ยวต้องมาซื้อ ของตาเซ่ เดี๋ยวจะเอาอู่มาแขวนแถวนี้ดีกว่าป่ะไว้นอนเวลามาเล่น แขวนตรงไหนดีป่ะ ในนี่อ่ะเวลาพี่มาถ่ายคลิปพี่จะมานอนเล่นอยู่นี่ เอา
ประมาณสัก2-3 วันลอตเตอรี่อ่ะ
เหรอ
สักวันที่8เขาว่าเขามันจะมาครบ
เหรอ มันเยอะไง
มันไม่มีแค่ใบเดียว
เหรอ
มันยังไม่มีเป็นชุดที
เหรอใบเดียวใบเดียวเวลาถูกมันไม่คุ้มอ่ะ
เพราะว่าวันที่8
พี่หวังแบบ ถูกปั๊บ60 ล้านเลยเมื่อก่อนซื้อ10 ใบเนี่ยหูยเกือบแล้วแต่งวดนี้ ก็หวังแบบซื้อ3 ใบขึ้นเพราะว่าถ้าถูกมาก็18 ล้านเลยถึงจะคุ้ม
มีใบเดียว
ใบเดียว6 ล้านไม่ยังไม่ไหวครับหนี้เยอะ <laughs> ต้องเอาสัก18ขึ้นนะครับ12ขึ้นพี่น้อง คือได้ดังด้วย <laughs> กลับมาดังเลยแหละเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยก็ตั้งใจมาอัดคลิปนี่ก็5 ทุ่มนะตอนนี้23 24นะครับ เวลานะครับเนาะก็ขอให้โชคดีมีโชคมีลาภกันก็ไม่รู้นะว่าทุกคนดูคลิปจบไหมแล้วก็ไม่รู้ว่าชอบกันไหมนะครับยังไงก็ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับเนาะก็ฝากเข้าไปติดตาม Facebook ด้วยนะครับ Facebook ก็ณัฐพงศ์สุภพิษเดี๋ยวผมแคปขึ้นให้แล้วก็เพจตำหนักผู้ใหญ่อาจารย์น็อตพาเที่ยวนะครับเฟซแท้นี่เครื่องหมายถูกคนติดตาม 600,000 เพจจริงเนี่ย 920,000 นะครับ ช่อง YouTube ก็อาจารย์น็อตตี้พารวยผู้ติดตาม 540,000 ครับแล้วก็ TikTok เดี๋ยวขึ้นเป็น ID TikTok ให้มันถึงจะหาเห็นนะครับเนาะโอเคเนาะประมาณนั้นก็ของปลอมมันเยอะก็ดูยากขนาดไปเม้นของจริงของปลอมยังตอบพี่เลยบางครั้ง <laughs> ดูดีๆแล้วกันเลขบัญชีมีแค่บจก.น็อตตี้แต่กลุ่มเดิมวันนี้ก็ มีอะไรจะบอกท่านหรือเปล่าบอกปู่นุ่นบอกย่าบอกปู่เวทนะครับเนาะก็อย่าลืมเหรียญรุ่น3นะครับเดี๋ยวเปิดให้จองนะครับเดี๋ยวขึ้น ID ไลน์ให้ทักมาจองกันได้เดี๋ยวส่ง รายการให้แล้วกันนะครับเดี๋ยวจะเริ่มเปิดจองแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก เหรียญ อะไรหลายๆอย่างด้วยนะครับเนาะรุ่นนี้ก็เจอกันไหว้ครูครับ3 มกราคมอยากให้เห็นคนมาเยอะๆก็ ผมเชื่อว่าทุกคนจะมาเยอะได้ก็คือต้องมีค่าน้ำมัน เชื่อและศรัทธาเรียกศรัทธาจากตัวเองก่อนปู่ ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับ เนาะเพราะว่าอะไรบางคนเนี่ยไม่มีศรัทธาบอกว่า ถ้าซื้อไปจะถูกไหมแค่ความคิดพี่ก็ไม่ถูกแล้ว เวลาซื้อตามไม่ออกพี่อ่ะไม่ได้ศรัทธาพี่ต้องเรียกศรัทธาจากตัวเองก่อนเรียกให้มันออกมาให้ได้เชื่อมั่นในผมเชื่อมั่นในปู่เชื่อมั่นว่าซื้อไปแล้วถูกไม่ถูกกูก็ศรัทธาเดี๋ยวปู่ท่านก็คงให้เพราะท่านมองเห็นถึงความศรัทธาที่เรามีต่อท่าน นั่นแหละแล้วจะได้ครับ ผมบอกนี่เพราะผมเรียกให้ดูงวดเมื่อกี้ไปดูคลิปย้อนหลังผมเรียกให้ดูแล้วถ้ามีปุ๊บปาฏิหาริย์ก็เกิดมันจะเป็นบังเอิญไหมอันนี้ก็อาจจะใช่แต่ว่าสิ่งหนึ่งผมไม่เคยคิดว่าสำหรับผมผมก็ไม่คิดว่ามันจะบังเอิญขนาดนั้นเพราะว่า จำได้ไหมปีก่อนแบบตุ้มตามตุ้มตามเลยปีนี้พอเรียกปุ๊บกลับมาปุ๊บ นะ29 21 91 25 91นี่แปลว่าปูให้มา2ตัวบอก91ใช่ไหมผมเอา2ใส่3ตัวมันว่าปูวันนี้เอาล่างก่อนเนื้อล่างกะเอา29บนเอา291ก็ได้ปูเอาของสี่เลยนะปูเนาะสาธุฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ